นะ อันนี้ก็ สุดหล่อเขาก็คุณเอ็มก็รอที่จะรับใบนะรอบต่อไปนะครับ แล้วรอบต่อไปเมื่อไหร่ก็ไม่ทราบนะครับข้างหลังก็เป็นสาวๆนะครับบรรยากาศนะฮะที่โรงแรมรามาดานะฮะ นี่ก็ผ่านรอบ ผ่านรอบคัดเลือกมาแล้วนะครับก็ความดันขึ้นนิดหน่อยนะฮะก็วันนี้มารีวิวสั้นๆแล้วกันนะ นี่ก็เข้าคิวรอไปฉีดยานะครับบรรยากาศนะฮะก็ ค่อนข้างเงียบสงบนะฮะนี้ก็ เขา นัดไว้ประมาณหลายพันคนแต่ว่ามากันประมาณสองร้อยนะฮะ ก็เจ้าหน้าที่ก็ดูแลค่อนข้างดีนะฮะเป็นระเบียบเรียบร้อย รายงานบรรยากาศคร่าวๆนะครับจากโรงแรมรามาดาเจ้าพระยาพาร์คนะ บรรยากาศสามร้อยหกสิบองศา นี่ก็คุณเอ็มก็เดินทางกลับไปแล้วนะฮะ